นี่ครับ เฉลยเจ้ามนต์เสน่ห์นะครับ เสียงออก กลางไปโตเลยครับมีคารมครับ มีเปลี่ยนเลยครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับแข้งใหญ่ แข้งใหญ่นะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ เบลอเลยตัวกำไม่มิดเลยนะครับ ห่างสิบสองเส้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นใหม่ต่อไปครับ นกป่าเขาร่วมนะครับ นกป่าตัวนี้คู่ดีครับ คู่เก่ง ใช้ได้ครับนกป่าตัวนี้ครับ ลงมาอยู่ลานดินนะครับ ขันอยู่กับพื้นนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ว่าจะขึ้นไปร่วมกับเจ้ามนต์เสน่ห์หรือเปล่า ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้ามนต์เสน่ห์ จัดคารมให้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวต้นครับ มาแล้วครับ พเนียดใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูโฉมงามเลยนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ ออกโตครับ เรียบร้อยครับ เฉลยของเจ้ามนต์เสน่ห์นะครับ นี่นะครับ เสียงออก ออกไปโตนะครับ <laughs> ดินนะครับ ต้องเอาผ้าคลุมก่อนนะครับ นี่ครับ รออยู่ครับ ซอยยิบเลยนะครับ เดี๋ยวปลดลงมาดูครับ นี่ครับ เฉลยเจ้ามนต์เสน่ห์นะครับ เสียงออก กลางไปโตเลยครับ มีคารมครับ มีเปลี่ยนเลยครับตัวนี้ใช้ได้เลยครับ แข้งใหญ่ แข้งใหญ่นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ เบลอเลยตัวกำไม่มิดเลยนะครับ ห่างสิบสองเส้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นใหม่ต่อไปครับ ปิดคลิปนะครับ เที่ยวศรีสวัสดิ์วันนี้นะครับ วันนี้ทีมงานมากันทุกคนเลยนะครับ วันนี้มากัน เจ็ดคนนะครับ มาเจ็ดต่อ และเฉลยกันทุกคนนะครับ